ああ。
เป็นยังไงกันบ้างกับ 5 อันดับแรก มีเรื่องไหนตรงใจบ้างไหมเอ่ย แต่ถ้าหากว่าใครยังไม่ดู part ที่ 1 แล้วก็กดตามเข้าไปดูได้ตรงลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดู
オリビア、それ面白い？うん。私まだインストールしてないや。
5 อันดับต่อไปกันเลยดีกว่า
これさ、今私の国で流行ってるんだ。
อ๋อแล้วอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ
オリビアの国でもそうなんだ。すごいね。本当に世界規模で流行ってるんだね。そうそう。バクテリゴー、面白いよね。オリビア、何のゲームしてるんだろう。うわー、おへそ取られちゃいます。
อันดับที่ 5 คากุยะ ซามะ สงครามสารภาพรัก
だって急にドーンってきてバーンって言うじゃないですか。大きい音苦手なんですよ。
ถ้าหากว่าใครคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นแค่อนิเมะ romantic comedy แนวความรักในโรงเรียนแล้วก็คิดผิดถนัด แล้วถ้าเกิดถามว่ามันพิเศษยังไงแล้วก็ให้ลองนึกภาพว่าถ้าเกิดเอาเรื่อง Death Note มาทำเป็นแนว romantic comedy เนี่ยมันจะเป็นยังไง เพราะเรื่องนี้มันเป็นแนวสงครามจิตวิทยา แต่ว่ามันไม่ได้เอาจิตวิทยามาฆ่ากัน แต่เอามาแข่งกันว่าใครจะสารภาพรักก่อนกันไม่รู้ว่าคิดได้ไงนะเอา psychology warfare มาทำเป็น romantic comedy แล้วไอ้จิตวิทยาที่ว่านี่ใช้ทฤษฎีทางจิตวิทยาด้วยนะ แบบประมาณว่าใช้ทฤษฎี Halo Effect ในการทำให้อีกฝ่ายสารภาพรักกับคนเขียนแม่งล้ำสุดยอด
恥知らず。どこで買えるのその図太さ。そんでバレて逆に利用されるとか一番恥ずかしいやつ。恥ずかしい。これは恥ずかしいですよ藤原先輩。
見ないで。お見舞い来たかったんだもん。
มิยุกิพระเอกของเรื่องนี้เป็นประธานนักเรียนที่หล่อและเรียนเก่งที่สุดในโรงเรียน แต่ว่าบ้านเสือกจนครับ ส่วนชิโนมิยะคากุยะนั้นบ้านรวยอันดับต้นๆของประเทศญี่ปุ่น อีกทั้งยังสวยรวยมีความสามารถหลายอย่าง เรียนเก่งอันดับ2ของโรงเรียน แต่ทว่ามีข้อเสียอยู่อย่างนึงคือนมแบน แล้วทั้งพระเอกกับนางเอกนี่ก็เป็นซินเดอเรลล่ากันทั้งคู่ด้วยนะสองคนนี้ได้ต้องมาทำสงครามจิตวิทยากันฮะว่าใครจะสารภาพรักก่อนกัน แล้วแบบว่าชิงไหวชิงพริบกันไม่แพ้คู่ของแอลกับคิระใน Death Note เลยนะ แล้วอีกตัวละครที่เป็นสีสันของเรื่องนี้ก็คือฟูจิวาระชิกะที่ไปไปมาๆนี่จะเด่นกว่าคากุยะอีกนะฮะเนี่ยเป็นตัวละครที่น่ารักมากแต่โคตรน่าเกลียนและรักษาเลยว่าคนนี้เอามาเต้นท่าชิกะ cover กันเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด นั่นนั่นเต้นกันเข้าไป แต่ละคนนี่เห็นแล้วมือไม้สั่นไปหมด
周知の事実。みんな憧れの
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะไม่ได้ขำแบบว่าฮากิ้งกับเรื่องอื่นๆในรายการ มันจะออกแนวแบบว่าอมยิ้มแบบขำนิดๆแต่มีได้ยิ้มตลอดเกือบทั้งเรื่อง แต่ว่าสาเหตุที่รวมอยู่ในรายการนี้ก็เพราะว่าถ้าให้พูดถึงอนิเมะแนว romantic comedy ชั่วโมงนี้เนี่ยเรื่องเนี้ยมาที่หนึ่งแน่นอน เหมาะสำหรับพวกที่ชอบอนิเมะตลกแบบที่ไม่ต้องตลกแบบบ้าๆบอๆมาว่าคนเขียนแม่งดมกาวก่อนวาดอันดับที่ 4 ไซคิไอหนุ่มพลังจิตอลเวง ไซคิก็เป็นเด็กที่มีพลังจิต Esper ตั้งแต่เกิด และแต่ละพลังนี้เทพหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น teleport telepathy warp ไปไหนก็ได้อ่านความคิดคนก็ได้ อย่างถ้าเกิดใครถามว่าอนิเมะเรื่องไหนพระเอกเทพที่สุดนะไซคินี่แหละแม่งเทพสุดแล้วแต่ถ้าว่าเขาสึกมองว่าเป็นเรื่องน่ารำคาญและไม่อยากได้พลังจิตนี้นะฮะแล้วก็ต้องคอยพยายามปกปิดไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองนั้นมีพลังวิเศษอยู่ซึ่งเขาก็พบแต่ความยากลำบากในการปกปิดพลังวิเศษนี้เอาไว้นะฮะเขาก็เลยใฝ่ฝันอยากจะได้ชีวิตแบบเด็กม.ปลายทั่วไปของญี่ปุ่นแต่ถ้าว่าชีวิตประจำวันของเขานี่เจอแต่ความวุ่นวายตลอดตั้งแต่ต้นจนจบแล้วเพื่อนร่วมห้องในโรงเรียนแต่ละคนนี่ก็มีแต่พวกไม่เต็มทั้งนั้นนะฮะทั้งเนนโดเด็กม.ปลายแต่เสือกไว้ผมทรงโมฮิแกนทำตัวแม่งบ้าๆบอๆแล้วก็ไคโดที่แบบเป็นโรคจูนิเบียวคิดว่าตัวเองเป็นปีกทมิฬ Dark Flame Master แล้วก็เทรุฮาชินี่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นคนปกติสุดท้ายก็ไม่เต็มอยู่ดีสาวงามประจำโรงเรียนแต่ว่าหลงตัวเองขั้นหนักแล้วก็ตัวละครอีกหลายตัวค่อยๆโผล่มาทีละคนแต่ละคนนี่ไม่เต็มทั้งนั้น
佐伯ってこんなやつだったのね。
これで照橋さんは今も健在。手を触れなくてもスプーンは曲がるし。
คนที่วาดเรื่องนี้เขาประกาศว่าเขาจะมาล้มตำแหน่ง King of Parody หรือเทพแห่งมังงะแนวเสียดสีล้อเลียนจากกินทามะ และถ้าเกิดว่ากล้าออกตัวขนาดนี้มันต้องมีอะไรดีแน่นอน ซึ่งจะว่าไปแล้วคอนเซปต์หลายๆอย่างนี้ก็จะคล้ายๆอนิเมะเรื่องกินทามะอยู่นะ แต่ว่าจะเน้นการเสียดสีล้อเลียนเกี่ยวกับเรื่องทั่วๆไปหรือชีวิตประจำวันซะมากกว่า มีล้อเลียนการ์ตูนเรื่องอื่นหรือ pop culture บ้างเป็นระยะแต่ไม่ได้เน้นเหมือนอย่างกินทามะ ส่วนอีกคอนเซปต์หนึ่งที่เหมือนมากๆเลยก็คือพวกมุกที่เล่นเกี่ยวกับการ breaking the fourth wall หรือก็คือการที่ตัวละครนั้นนะรู้ว่าตัวเองอยู่ในอนิเมะแล้วก็สามารถพูดคุยหรือสื่อสารกับคนดูได้ ซึ่งบางครั้งก็มีการเสียดสีล้อเลียนอนิเมะของตัวเอง ซึ่งตรงพวกนี้จะเหมือนกับกินทามะมากๆ และถ้าจะให้เปรียบเทียบไปแล้วเนี่ยตัวไซคีพระเอกของเรื่องนี้ก็จะเหมือนกับชินปาจิในเรื่องของกินทามะ คือเวลาที่ตัวละครอื่นมันทำอะไรเพี้ยนๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่คอยเบรกแล้วคอยพูดตบมุกว่าโลกความจริงอ่ะมันควรจะเป็นยังไง ซึ่งมันจะทำให้คนดูเนี่ยตลกมากขึ้นไปกว่าเดิมอีก เพราะเหมือนเป็นการเปรียบเทียบว่าไอ้โลกที่มันเพี้ยนๆกับโลกจริงๆเนี่ยมันต่างกันยังไง โดยสรุปแล้วอนิเมะเรื่องนี้จัดว่าเป็นอนิเมะที่ตลกมากเรื่องนึงตัว character เพี้ยนๆก็มีเยอะหลายตัว แล้วก็จะมีความคล้ายกินทามะอยู่หลายอย่าง แต่ว่าจะไม่มีฉากที่มันซีเรียสซีเรียสเหมือนอย่างกินทามะ เป็นแนวตลกเบาสมองเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี
お佐伯くん、佐伯、お相棒、お前。
อันดับที่3ฮินะมัตสึริคู่หูยากุซ่ากับสาวน้อยพลังจิต ถ้าจะถามว่าอนิเมะเรื่องไหนที่มันสนุกเกินความคาดหมายอันดับหนึ่งแล้วก็เรื่องนี้จะต้องได้อันดับหนึ่งอย่างแน่นอนไม่ต้องสงสัย เพราะถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะยังไม่ค่อยมีคนพูดถึงมากนัก แต่ว่าเรื่องของความตลกนี่เกิดเรื่องดังๆไปอีกเยอะมากและถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะถูกจัดอยู่ในกลุ่มไซเนนนะ แต่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ดูก็ตลกเหมือนกันหมด แล้วมันก็เป็นตลกที่แบบตลกจากมุกของตัวมันเองด้วยนะ ไม่ต้องอาศัยการตบมุกหรือทำลายร่างกายเหมือนอนิเมะเรื่องอื่นๆเพื่อให้ตลก ขนาดบางมุกเรารู้ทันก่อนแล้วนะ พอถึงเวลามันก็ยังโคตรตลก ใครที่กำลังเครียดๆอยู่เรื่องนี้รับรองไม่มีผิดหวัง
思う気持ち、それに今気づいたんだ。君と笑って過ごした日、君と言い合って泣いた日、君と過ごした日々、愛しい日々。
สำหรับพล็อตของเรื่องนี้นะฮะ เริ่มต้นจากนิตะยากุซ่าปอดแหกนั่งเล่นอยู่ในคอนโดอยู่ดีก็มีลูกรักบี้ตกมาใส่หัว ซึ่งลูกรักบี้นั้นก็คือฮินะสาวน้อย esper พลังจิตของเรานั่นเอง หลังจากมาอยู่กับนิตะแล้วก็ทำตัวเป็นปิงวันๆเอาแต่นั่งเล่นเกม แล้วนิสัยนี่ก็ยังกวนตีนแบบหน้านิ่งๆมาก แต่ว่าก็ยังมีข้อดีอยู่ก็คือ เพราะว่าฮินะมีพลัง esper อยู่เลยช่วยให้นิตะเนี่ยได้ดิบได้ดีในอาชีพยากุซ่า เสร็จแล้วสักพักก็มีสาว esper ส่งตามมาอีก 2 คนจากโลกอนาคต คืออันสุกับมาโอสองคนนี้พลัง esper ถึงจะไม่เท่าฮินะ แต่นิสัยเอาการเอางานคนละโลกกับฮินะเลยฮินะนี่ขนาดไปโรงเรียนวันๆก็ยังกินกับนอนอย่างเดียว ต้องให้ฮิโตมิเพื่อนร่วมห้องช่วยอยู่เป็นประจำ เรื่องนี้พวกตัวละครที่เป็นเด็กผู้หญิงนี่มีแต่คนเอาการเอางานนะฮะยกเว้นฮินะทั้งกวนตีนทั้งเอาแต่ใจพวกผู้ใหญ่ก็คอยเอาแต่ spoil สำหรับคนที่ชอบอนิเมะแนวตลกๆน่ารักใสๆนะฮะเรื่องนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอน
でもなんでこんなところで？
ああ、今俺たち活動休止しててさ。
なんでですか？
イリュージョンの勉強をしにアメリカに行くためさ。
เหลือแค่กระบอกตรงกลางสินะ
อยากจะโดนตัดจบหรือไง
อันดับที่ 2 กินทามะ
เฮ้ยอย่างนี้ทำอะไรเนี่ย รู้หรือเปล่าว่ากว่าฉันจะ
หมดความจำเป็นที่จะต้องอธิบายหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องนี้นะฮะ เพราะถ้าเกิดใครไม่รู้จักนี่ต้องถามว่าเคยดูอนิเมะหรือเปล่าเนี่ย และถ้าดังกว่าเรื่องนี้ก็คงจะมีแค่วันพีซเรื่องเดียวละฮะ แต่น่าเสียดายฮะมังงะเรื่องนี้เพิ่งจะจบไปได้ไม่นานหลังจากวาดมา 15 ปี แล้วมันก็น่าจัดว่าเป็นการ์ตูนแนวตลกที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้สำหรับอนิเมะเจ้าแห่งการเสียดสีล้อเลียนเรื่องนี้นะฮะที่ล้อเลียนแม่งไปหมดทุกอย่างทั้งการล้อเลียนประวัติศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชินเซนกุมิหรือว่าลามปามไปถึงโชกุนหรือการล้อเลียนอนิเมะดังๆเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวันพีซดราก้อนบอลโดเรมอนโดนแม่งล้อหมดถ้าจะให้เทียบกับการ์ตูนแอนิเมชันฝรั่งนี่ก็ประมาณ Family Guy ได้เลยนะแล้วมันก็เป็นอนิเมะที่ขนเทคนิคการเล่าเรื่องตลกมาใช้หมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการ parody เสียดสีล้อเลียนเล่นมุกพวก dark comedy มุกทะลึ่งลามกจังไร มุกแนว slapstick และใช้เทคนิคพวกตบมุกระหว่างตัวละครกับ reaction แต่ว่าเอกลักษณ์ที่เป็นข้อเด่นที่สุดของอนิเมะเรื่องนี้เลยก็คือการ breaking the fourth wall ซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นกฎเหล็กของทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการทำหนังทำละครทำการ์ตูนทำนิยาย นั่นก็คือกฎที่ว่าห้ามให้ตัวละครนั้นนะรับรู้ว่าตัวเองอยู่ในโลกของละครหรือนิยาย เพราะเชื่อกันว่ามันจะทำให้คนดูไม่อินและไม่เกิดอรรถรสในการรับชม แต่ว่ากินทามะนี่แหกกฎข้อนี้กระจุยกระจายจนมันกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำอนิเมะของเรื่องนี้ไปเลย
นี่แกคือสุระใช่ไหมเนี่ย นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย รักษาภาพพจน์ของแกหน่อยสิ โอ้ยบ้าจริง ๆ เลยไร้ยางอายสุดๆไปเลย
อนิเมะเรื่องนี้นี่แค่ setting นี่ก็ล้ำสุดขีดแล้วซามูไรผมสีเงินถือดาบไม้ขับเวสป้า เปิดร้านสารพัดรับจ้างอยู่ในเมืองเอโดะแค่เปิดเรื่องมานี่ก็ล้อเลียนประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นอย่างสนุกสนานแล้วล้อเลียนเปรียบเทียบพวกฝรั่งที่ล่าอาณานิคมแต่เปลี่ยนให้เป็นมนุษย์ต่างดาวมาลุกรานแทน แม่งก็ยังเอาบุคคลจริงในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นมายำซะเละไม่รู้กี่คน น่าจะเกินหลัก10-20 คนเลยแหละและเป็นอนิเมะที่มีตัวละครหลักเยอะมากเฉพาะตัวหลักๆนี่30 ตัวได้เลยมั้งแล้วส่วนใหญ่นี่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ด้วยนะถ้าใครไม่เคยดูนี่ต้องรีบหามาดูเลยด่วนเป็นอนิเมะที่ไม่ว่าจะหยิบมาดูกี่รอบแม่งก็ฮาหมดทุกรอบ
ถ้าไปเก็บมาได้ภายใน20 วิแล้วก็จะยอมเล่นด้วยก็ได้นะ แต่แกบ้า
เลวเลวบริสุทธิ์เลยอะ
อาแคทาลีนเลือกแกงคนแก่แบบนี้เลยยังไงอ่ะ
หุบปากไปเลยฉันโมโหลงแดงอยากกระเดือกเนื้อจะแย่อยู่
もちゃんと自立した大人ですから。
อันดับที่1แกนบูก๊วนป่วนชวนบุ๋งบุ๋ง เรื่องนี้ที่เขาชวนไปบุงบุงนี่ไม่ใช่ชวนไปดูดปุนนะครับเขาชวนไปดำน้ำเพราะว่าอิโอริเพของเรื่องนี้พอเป็นเฟชชี่นี่ก็มาอาศัยอยู่กับลุงฮะซึ่งลุงของเขาเนี่ยเปิดร้านขายอุปกรณ์ดำน้ำอยู่ใกล้ๆกับมหาลัยก็เลยทำให้อิโอริเพของเรานี่จับพลัดจับผลูเข้าไปอยู่ในชมรมดำน้ำแล้วก็ลากโคเฮเพื่อนสนิทคู่กัดเข้าไปอยู่ด้วยกันอีกคนนึงแล้วไอ้ชมรมดำน้ำที่ว่านี่ก็ไม่ใช่ชมรมดำน้ำธรรมดาซะด้วยนะเพราะไอ้รุ่นพี่ในชมรมแต่ละคนนี่แม่งสุดยอดทั้งนั้นไอ้ความฮาหลักๆของเรื่องนี้ก็ฮาจากความบ้าของไอ้พวกเนี้ยในชมรมเนี่ยแหละเรื่องนี้ไม่ได้ฮาหรือว่าบ้าแบบสายดมกาวแต่ว่าเป็นสายแดกเหล้าของจริงความบ้าความเพี้ยนในวงเหล้านี่ขนมาเต็มพิกัด
どうだより。
なんとも。いや、待て、違うんだ。
ถ้าใครที่เคยเรียนหรือว่ากำลังเรียนอยู่ในคณะที่ผู้ชายเยอะๆนะประมาณพวกวิทย์วาถาปัตย์อะไรพวกเนี้ยดูเรื่องนี้แล้วจะคิดถึงตอนสมัยเป็นเฟชชี่มหาลัยเพราะว่าไออารมณ์ตอนเป็นเฟชชี่แล้วโดนรุ่นพี่จับบังคับแดกเหล้านี่เหมือนกันเป๊ะๆมุกฮากับมุกตลกนี่แม่งก็เหมือนกับว่ามาจากชีวิตจริงของช่วงนั้นที่แม่งมักจะพัวพันอยู่กับเรื่องไม่กี่เรื่องนั่นก็คือหาเรื่องแดกเหล้ากับหาเรื่องลีสาวและนอกจากความฮาความบ้าความตลกของเรื่องนี้แล้วอย่างหนึ่งที่อนิเมะเรื่องนี้มันเจ๋งก็คือฉากดำน้ำใต้ทะเลนี้ประทับใจมากมีฉากใต้ทะเลสวยๆมาให้ดูอยู่บ่อยๆสลับกับฉากชุดบิกินี่ของสาวๆแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าคนที่ทำอนิเมะเรื่องนี้มันยังทำสู้มังงะไม่ได้เท่าไหร่เรื่องนี้แนะนำว่ายังไงก็ต้องควรอ่านมังงะด้วยเพราะมังงะของเรื่องนี้เป็นมังงะที่เจ๋งมากๆแต่ยังไงโดยรวมก็ยังถือได้ว่าเป็นอนิเมะที่ตกสุดยอดเรื่องนึงอยู่ดี
時田君や寿君もそう。だからあんなに一生懸命ダイビングを進めるの。
เป็นยังไงกันบ้างกับจัดอันดับอนิเมะสุดฮา
เด็กนี้ทุกคนพร้อมกันหรือยังจ้า
ถ้าคิดว่ายังมีเรื่องไหนที่มันควรจะอยู่ในรายการแต่เสือกไม่มีแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์
ตาแก่จะไปแล้วนะ
ไปไหนเน่ะ
เข้ามาบอกกันด้วยนะจ๊ะอ๋อแล้วอย่าลืมกด Subscribe ล่ะ
โลกหน้าเหรอ บ้าเอ้ยทำไมฉันต้องมาเล่นกับตาแก่แปลกหน้าแบบนี้ด้วยนะเนี่ย
นะนะ
อุตส่าห์ได้กินเนื้อย่างแท้ๆ ตอนนี้ท้องผมร้องจอกๆแล้วนะ ถึงจะผิดต่อคุณตา แต่เราแกล้งให้เขาจับได้จะได้รีบๆไปสักที
บ้าไปเลี้ยวเหรอ?